สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมผม BlueSkyCasterGamer ครับ
Could, could be us.
ก็ ก็อยู่ในเกม Mini World Block Art นะครับผม ซึ่ง นี่เป็นคลิปแรกที่ผมเล่นในคอมใน Mini World Block Art เนี่ย เอาว่าเล่นว่าออนไลน์ดีกว่าชนภัยสร้างสรรค์ พันดีกว่าเนาะ รับไม่เอาเดี๋ยวเรา ของอัสไทยลองดูดิ หนึ่งค่าฆาตกรห้าผู้เล่นรอด อ๋อ ฆาตกรอัสเออ โหเสียงดังมากเลย เราได้เป็นอะไรเอ่ย โอเค ผมไม่ใช่ฆาตกรคุณผู้ชม เราก็ต้องทำ quest เออ quest ไหนดีวะนะ เออเล่นยังไงวะนะ อ๋อ เฮ้ยใคร ใคร อะไรวะ ผมมี quest ใหม่มั้ย อ๋อ quest quest นู่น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  เอา quest ตรงนี้ใช่ไหม เออ ก็ ตอนนี้เราอยู่ห้องประชุมใหญ่ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นฆาตกร ไม่รู้ว่ามันทำ quest ยังไงด้วยนี่คือประเด็น อ๋อ อะไรนะอ๋อ quest เหรอ อ๋อ รูดบัตร <laughs> รูดบัตร เอ่อรูดบัตรซื้อ สำเร็จ เออรูดบัตร แล้วแล้วพูดยังไง เอ้ารูดยังไงวะ ถ้ามีเสียง พวก Discord ก็ขอด้วยนะครับผม quest รูดบัตร มันรูดบัตรยังไงวะเนี่ย อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อุ้ยสีฟ้าเป็นจริงด้วย เย้ เรียบร้อยแล้ว โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม โอเคถ้ามีโอกาสก็จะมา cast อีกรอบนะครับผมก็สวัสดีครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม